วันนี้วันอาทิตย์นะครับ มาดูบรรยากาศการ ซื้อพระและเช่าพระของร้านพี่บอยท่าพระจันทร์กันหรือเฮียบอยท่าพระจันทร์ครับมาดูกันว่า คนเยอะขนาดไหนไปดูกัน นี่ครับเป็นระบบต่างๆ
คือพระส่วนใหญ่จะเป็นพระแท้นะกับพระพวกกฐินพระป่าแต่อาจจะยังไม่ค่อย
ใช้โทรศัพท์สองเครื่องเป็น sub amp นะครับ ไป หาลองเช็คกันมา
สรุปวันนั้นไปเจอกันที่ใส่เสื้อแมนยูลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลโอเค ถึงแม้ว่าเราจะแพ้ในวันนั้นนะก็ห้ามบอกนะก็ออกไลฟ์สดอยู่